สำหรับ อี พี นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทดสอบเชิญนักเรียนเข้านะคะ คือขั้นตอนแรกคุณครูจะทำการคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ ก็คลิกเข้าไปเลย จากนั้นนะคะ คุณครูเมื่อกี้นัดหมายเด็กๆแล้วค่ะ ให้เด็กๆเนี่ยทำการกดลิงก์อันนี้เข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาชมพร้อมกันนะคะว่าเด็กๆเนี่ยจะเข้ามายังไงบ้าง เดี๋ยวเราบอกเด็กนะคะว่า พร้อมแล้ว คลิกได้เลยค่ะนี่ใคร ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆจะ อ่ะเดี๋ยวปิดอันนี้ไปก่อนปึ๊บ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะคะว่ามีเด็กๆเข้ามาขอร่วม อ่ะเดี๋ยวเราแสดงก่อนนะคะนี่ตอนนี้คุณครูก็เปิดกล้องวิดีโอแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าในส่วนของโทรศัพท์คุณครูจะใช้ตัวนี้อีกหนึ่งเครื่องนะคะที่เอาไว้เวลาทดสอบกับนักเรียนด้วยโอเค คุณครูจะลองดูก่อนนะคะว่า เมื่อกี้การเข้ารหัสเนี่ยเราก็มาดูอีกรอบหนึ่งก็คือตัวนี้ค่ะปึ๊บตัวนี้นะคะเราก็ดูไปอ้าวมีคนเข้ามาเดี๋ยวนะคะมีคนต้องการเข้าร่วมปิดกล้องโต้ตอบดูเพื่อดูว่าใครโอเคมีคนเข้ามาแล้วเดี๋ยวคุณครูดูก่อนนะคะนี่สุภกรกองสูงเนินสุภกรอยู่ข้างนอกโอเคอ่ะเข้ามาหนึ่งคนสุภกรคือใครสวัสดีครับสวัสดีครับใครเอ่ยสุภกรกองสูงเนินอ้าวครับอุ้มบุญครับเดี๋ยวคุณครูรอเพื่อนอีกเนาะนี่เป็นการทดสอบตื่นเช้าจังลูกตื่นเช้าจังเดี๋ยวคุณครูจะลองเข้าผ่านโทรศัพท์ของคุณครูอีกครั้งหนึ่งนะตอนนี้คุณครูเปิดกล้องอุ้มบุญเปิดกล้องเดี๋ยวรอเพื่อนอีกหนึ่งคนแป๊บใครเข้าไม่ได้นะเดี๋ยวคุณโอเคนะครับเดี๋ยวครูส่งรหัสรหัสเข้าให้ครับเดี๋ยวครูส่งรหัสเข้าให้นะแป๊บสักครู่นะคะส่วนใหญ่เข้าผ่านโทรศัพท์มือถือนะลูกเนาะเดี๋ยวแป๊บครับผมเดี๋ยวคุณครูใส่รหัสเข้าโอเคอันนี้ทดสอบก่อนเพราะว่าห้องนี้เข้ามาในระบบห้องเยอะคุณครูเลยทดสอบห้องนี้ก่อนเดี๋ยวนะครับคุณครูส่งให้เพื่อนก่อนอืมรหัสอันนี้นะคะจะเป็นรหัสที่ใช้ได้ครั้งเดียวนะคะต่อหนึ่งครั้งที่คุณครูประชุมผ่าน Google Meet นะคะอ่ะใครที่ยังเข้าไม่ได้ให้เด็กๆกดคัดลอกรหัสตัวนี้ใส่เข้าไปได้เลยพัชรชัยโหลดโปรแกรมหรือยังลูกโหลดแอปหรือยังคุณครูต้องถามก่อนโอเค ช่วงนี้อยู่บ้านกันก่อนนะลูก เพราะว่าคุณครูยังไม่ได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะ เพราะตอนช่วงนี้อยู่ระหว่างที่ให้เด็กๆเนี่ยเข้าตามแต่ละห้องก่อน ตามคุณครูประจำชั้นก่อนเบื้องต้นเลย ซึ่งตอนนี้ห้องป ห้าทับหนึ่งยังมากันไม่เยอะ คุณครูก็เลยยังยังไม่สามารถจะประสานนักเรียนได้หมด โอเคนะ อ่ะ
ครูครับตกลง วันไหนเอ่ย
ที่เขาแจ้งเบื้องต้นเนาะ แต่ว่าต้องรอทางโรงเรียนเขาแจ้งอีกครั้งหนึ่งล่ะลูก เพราะว่าตอนนี้เอ่อถ้าตามที่เขาประกาศโดยทั่วไปอ่ะเขาจะเลื่อนเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ก็อาจจะเนื่องด้วยที่ว่าอาจจะให้คุณครูเกือบทุกโรงเรียนเนี่ยทำการฉีดวัคซีนก่อน เพราะเดี๋ยวเด็กๆมาหลายๆที่ อุ้มบุญไม่ได้ไปไหนใช่ไหมลูก ไม่ได้ไปต่างจังหวัดใช่ไหม เออ นั่นแหละ อุ้มบุญก็ทบทวนหนังสือเรียนอันเก่าไปก่อน คราวนี้ในส่วนของวิชาของครูเนี่ย คุณครูจะพาทำในส่วนของการใช้ เอ่อ เครื่องมือที่หนูจะต้องเอาไปใช้เรียนในวิชาอื่นๆ ยังไม่ได้เข้าสู่นะคะ คุณครู คุณครูก็จะมีหน้าที่คือสอนใช้เครื่องมือแหละ เพราะอย่างเทอมที่แล้วเนี่ยของพวกเราเนี่ย เอ่อ เรียนผ่าน แอป Zoom โดยส่วนใหญ่ถูกไหมครับ ยังไม่มีในส่วนของ Google Google Meet โอเค ตอนนี้คุณครูส่งรหัสไปให้เพื่อนแล้ว เดี๋ยวนะพิมพ์สิ อ่ะ ตอนนี้คุณครูให้หนูลองหาก่อน ตรงที่หนูสามารถพิมพ์ได้ อ่ะ พี่ ใครเพิ่งเข้ามา ปุ้งปิ้งนี่ไหนเนี่ย ถ้านักเรียนไม่ใส่เป็นภาพมาคุณครูจะไม่รู้เลย สวัสดีค่ะ ใครเอ่ย เข้าเพิ่งเข้ามาจ้า สวัสดีจ้า ตื่นยังลูก เออ ปล่อยปล่อยผมคุณครูจำไม่ได้เลย อ่ะ ตอนนี้เรามีสมาชิกในกลุ่มสี่คนแล้ว เมื่อกี้คุณครูอธิบายเบื้องต้นไปแล้ว เดี๋ยวโอกาสต่อไปเนี่ย เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเข้าลักษณะแบบนี้แหละ อ้าว อะไรเรียกว่าอะไรเนี่ยลูก แป้งกิ่งเหรอ ครูเรียกถูกเปล่า เรียกว่าอะไรลูก แนะนำตัวเองเลยนี่
อ่า แป้งขิง
แป้งขิงเนาะ โอเค แป้งขิงเห็นสัญลักษณ์คำว่ายกมือไหมคะ ที่หน้าจอหนูเห็นไหม เออ ยกมือ อันนี้อย่างตอนนี้เพื่อนเขายกมือค้างไว้ ถ้าเกิดหนูจะวาง หนูก็กดซ้ำอีกรอบหนึ่ง อุ้มบุญกับ พัชระ ถ้าคุณครูเรียกไม่ถูกขอโทษนะคะ อ้าว วาง วางมือเลยลูก กดเลย กดซ้ำอีกรอบหนึ่ง อันนี้เราจะใช้ในกรณีที่อย่างที่ว่าคุณครูเขาสอนอยู่แล้วหนูมี คำถามหรือข้อสงสัยก็กดยกมือแบบนี้แหละ เขาก็จะปรากฏที่หน้าจอของคุณครูนะ โอเค อันนี้เดี๋ยวคุณครูพาพาเรียนไปเบื้องต้นก่อน อันนี้คุณครูทดสอบ ทดสอบการใช้ระบบก่อน